เทคนิคที่ทำให้แฟนโหยหาเรา สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำการที่จะทำให้ใครนะครับโหยหาคุณนะครับ คุณจะต้องฝังเรื่องราวของคุณไปในสมองเขานะครับ ให้สมองเขาว่าวนๆอยู่แต่เรื่องราวของคุณครับ แบบนี้เขาจะโหยหาคุณเขาจะแบบว่ารู้สึกขาดคุณไม่ได้ ถ้าคุณเงียบไปนะครับ หรือว่าคุณตอบแชทช้าเขาก็จะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นครับวิธีการนะครับคือคุณจะต้องเอาเรื่องราวของคุณเนี่ยไปฝังในหัวของเขาให้ได้นะครับ วิธีการให้มีแบบนี้ครับหนึ่งนะครับ คุณจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า ช่วงไหนนะครับที่จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยนะครับมันเปิดรับนะครับในการที่เราจะโปรแกรมลงไปนะครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณนะครับจะใส่โปรแกรมในมือถือนะครับที่มันอ่ะไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ มันก็ไม่มีทางที่จะ ใส่ได้นะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดคุณจะเซฟข้อความหรือเซฟรูปลงในโทรศัพท์มือถือ แต่มือถือคุณไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ คุณไม่มีทางที่จะเซฟได้นะครับ ดังนั้นคุณต้องให้แน่ใจก่อนครับว่าช่วงเวลาไหนนะครับที่เราจะสามารถโปรแกรมนะครับจิตใต้สำนึกและสมองเขาได้นะครับ ช่วงเวลานั้นนะครับก็คือนะครับหลัง3 ทุ่มครึ่งนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับเป็นช่วงที่สมองอ่อนล้าและไม่อยากคิดแล้วนะครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดนะครับ วิธีการนะครับให้คุณขายฝันเขาครับให้คุณนะครับขายฝันนะครับ สมมุติว่าคุณรู้นะครับว่าเขาอยากมีรถเบนซ์ใช่ไหมครับให้คุณบอกเลยว่านี่เธอเนี่ยถ้าเกิดเราไปนั่งรถเบนซ์เราก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันเนี่ยมันคงจะสนุกนะ นี่เธอถ้าเกิดเราไปนั่งรถเบนซ์เราไปเที่ยวสมุยด้วยกันมันคงสนุกนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเขามองไปที่รถเบนซ์นะครับเพราะว่าเขาชอบรถเบนซ์ใช่ป่ะเวลาขับรถไปเนี่ยเขาเห็นรถเบนซ์เขาก็จะมอง พอเขามองรถเบนซ์เขาจะคิดถึงว่าเรื่องที่คุณฝังสมองเอาไว้ว่าต้องไปเที่ยว2คนต้องไปเที่ยว2คนเห็นไหมครับคือมันเป็นการที่เอาตัวเราเข้าไปยัดนะครับผ่านสมองลงไปในจิตใต้สำนึกเขานะครับเขาถึงจะโหยหาคุณครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ สามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแล้วก็แตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ